อันนี้ก็ถึงวัดที่สองกันแล้วนะคะ ของวันนี้ค่ะ มาเข้าข้างในกันนะ
นะโม
นะโม
ตัสสะ
วิสุ
วิสุ
โลกุ
โลกุ
สะภุพะ
สัพพุทธะ
มะอะโอ
มะอะโอ
อิติปิโส
อิติปิโส
มหัทธนะ
มหัทธนะ
โอ้โห
วิทยะ
วิทยะ
สำเร็จ
เอาเรื่องเหมือนกันนะ
สมปรารถนา
สมปรารถนา
ทุกประการ
ทุกประการ
โอ้ยสบายสบาย
พุทธายะ
ห้ามขึ้น
ด้วยนะโมพุทธายะ
ห้ามขึ้นฝั่งนู้น
พุทธัง
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
ธัมมัง
ธัมมัง
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
สังฆัง
สังฆัง
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
ให้เขาถือเข้าไปอะ
เจ้าอย่าเพิ่งรีรอแป๊บนึง
โจรอดใช่ไหม
ใช่
แต่ขึ้นไม่ได้เป้าไม่ไม่ป๊าป๊า
ขึ้นทางนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตามมาว่า
ให้ขึ้นทางนี้อ่ะ
เข้ามาแล้วเหรอ
ป๊าป๊าไม่ต้องหรอก
มามีดูกระเป๋าวีนะกระเป๋าวีมา
มีผู้หญิงค่ะ
เหรอ
ผู้หญิงนะผู้หญิง
โอเค
เนี่ยเขาเขียนว่าเฉพาะสุภาพบุรุษเท่านั้น
ป๊าไม่ไหวหรอกเจ็บเข่า
เฉพาะสุภาพบุรุษเท่านั้น
อดทนดิ
ให้ขึ้นฝั่งนี้มา
ปายกเข่าเอายกเข่าแล้วไต่ อย่าลาก ยกเข่าแล้วไต่มา
ไม่ต้องพูดเยอะ
ต้องพุ่งมาจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
รอบเดียว
รอบเดียว
แอม story ดิ story หน่อย story แล้ว tag ทัน
เดี๋ยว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 
แย่แล้ว
เอาขาลงให้ถูก
ค่อยๆค่อย
อันนี้แหละเฮงเฮงอายุยืน
ๆ ไม่มีคนไม่มีคนค่อยๆได้เลย จัดระเบียบร่างกาย อ่าระวังระวังหัวค่ะ
รอบเดียวก็แย่
ระวังหัวโดนหลอดไฟ
เราว่าจะต้องต้องกี่รอบ
แอมรอบเดียวเหรอ
รอบเดียวแต่เนี่ย
เนี่ยดีบีก็ผู้หญิงให้เขาให้เราตายนี่
โอเค
อ่ะไปรอด
อ่ะ
เนี่ยตรงนี้
โอเคถือ
ถ่ายรูปกัน บนขวาแค่นั้นแหละ เจ็บไหม
เจ็บดี
จะแอมว่าจะเตือนให้เอานี่มาแล้วนะ
รอบเดียวเหรอคะ
อืม
รอบเดียว ละมั้งเขาไม่แน่กันสั่น
ค่ะ
ต้องมายืนฝั่งนี้
อ่านี่ไว้ก็ได้
ต้องมายืนฝั่งนี้ได้ไหมคะ
เอาต้อเข้าไม่ได้แน่เลยตัวใหญ่
อุ๊ย
ไม่ได้ว่ะ
อุ๊ย
คอคอมันเริ่ม
บูลลี่เหรอ
เฮ้ยข้างในข้างในไม่ใหญ่
อุ๊ย
ก็
บูลลี่
ถ้าได้ก็เข้าสิ
เออข้างในไม่ใหญ่ข้างในเล็ก
อันเนี้ยถ่ายรูปแค่ตรงนี้
อ่าโอเค
เรียนกลับ
ตรงนี้
ไม่ก็ทำให้มันสั้นๆ
อ่ะอ่ะ
นี่
หน่อยสิ
นี่ให้ปิดเหรอ
เออทำให้มันยาวทำไมล่ะ
เร็ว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 
พอแล้วเอาแค่ช็อตเดียวดีๆ